ค่ะสวัสดีกับญาติธรรมทุกๆท่านนะคะที่เปิดรับชมไลฟ์สดสวดมนต์ตามรอบของร้านกาแฟจักรพรรดิ สาขาประตูเมืองเชียงใหม่นะคะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะคะที่ยัง อยู่ร่วมกันเป็นสายใยเดียวกันนะคะเรามาสวดมนต์โมทนาบุญบันทึกบุญนะคะแผ่เมตตาไม่มีประมาณอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็พิจารณานะคะแล้วก็จิตอยู่กับพระตามที่หลวงตาท่านสอนไว้นะคะอยู่กับหลวงปู่หลวงตานะคะแล้วก็พระจักรพรรดิวนเวียนอยู่ในบุญนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะเรามามอบกายถวายชีวิตกันก่อนนะคะ พุทธังชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตัง เม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจา ริยะ คุณังวันทา มิ